สุดนั่งโลดนั่งอยู่บ้านใส่สุดจังซี่ล่ะค่ะ ซื้อมาร้านนวดตะกี้ สวัสดีจ้า วันนี้สบายสบายบ้านนาพากินข้าวนะคะ พี่น้องค่ะ กินข้าวเอ้ยฟโรดขอโทษนะคะบ้านนี้เขาต้องขอโทษให้เด้อ ของเขาต้มจืด ต้มจืด ต้มจืด ต้มจืดปลาหมึกกรอบ กินน้ำกันค่ะ นิ้วมะนาง ข้าวขาว ลืมติดกล้อง อืมน้ำแซ่บๆ พอดีกรอบๆไหมค่ะ กรอบอีหลีพี่น้อง เนี่ย กินได้อยู่บ้านมันไม่พริก ข่อยมีพริกข่อยแสบปากแม่จ้ะเพราะว่าเหงือกข่อยบวม ข่อยก็เลยบ่อยากกินพริกให้ตุเจ้าเบิ่ง ข่อยเลยบ่ตำบักหุ่งตำแครอทแม่ค่ะพี่น้องเอ้ย เกิดมาเป็นข่อยนี่ลำบากอีหลีเด้อจ้ะ ยามข่อย มีกินข่อยคือ มีแต่อันนั้นอันนี้แท้ปัญหาแท้ อยู่บ้านเฮาแม่พี่น้องเวลาบ่มีกินน่ะคิดอยากคิดอยากเนาะสมัยที่อั่น อยู่บ้านนอกก็อยู่บ้านนอกค่ะคนอุดรอยู่บ้านนอกนี่เลิกโรงเรียนมาหิว เอาตอนปลาแดกข้างอัน คำข้าวเทิงแล่นตักน้ำ แล่นตักน้ำมาใส่โอ่งให้พ่อให้แม่อาบน้ำขอโทษ เลิกโรงเรียนมาเทิงแล่นเฮ็ดการบ้านเทิงสิแล่นไปเล่นกับหมู่ เพื่อสิตักน้ำเต็มโอ่งเพื่อสินึ่งข้าวสุกต้องจูไฟไปนำ ไปหาบมาเที่ยวนี้ก็จูหาบไปกลับมาจักสิบนาทีมาก็จู ข้อยลำบากสุดๆเลยค่ะชั่วข้อยได้มาเหยียบฮอดเมืองนอก ข้อยบ่คิดก็บ่ฝันว่าข้อยสิได้มาเหยียบเมืองนอกพร้อม ชีวิต ชีวิตคนมาเมืองนอกนี่โชกโชนอีหลีเด้อจ้ะ หาลางเทื่อ อั่น หน้า หน้าเกี่ยวข้าว หน้าดำนาจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวแบกหนังสือเสียบสมุดออกไปนอนนานำพ่อแม่ เพิ่นดำนาหลกกล้าอยู่ข้อยก็ต้องไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เพิ่น ควายก็ต้องกินหญ้า ที่ไถนาฮุด ไถนาไปท่าดำมื้ออื่น มื้ออื่นก็ซ่อมซ่อมขาดโลดมาจ้ะ ได้ดำแต่เช้า พ่อแม่ข้อยเฮ็ดจั่งซั้น บ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นว่าซั้นว่า ข้อยก็เลย อั่น กล้องข้อย อั่น ไปหาซื้อไมค์ ที่แท้ไอ้ตัวขาตั้งตั้งข้อยมันมีกล้องอยู่ มี อั่น ไมโครโฟนอยู่ หลานข้อยมันใช้เป็นมันบอก เอาของข้อยไปใช้เฉย ย่าสิไปเมืองไทยแล้วเมื่อคืน หาบ่จักใช้ เอาล่ะแซ่บซดน้ำพี่น้องเอ้ย มาเด้อ พี่ อั่น เล็กเอ้ย สิโทรไปหา เพิ่นมากินนำน้อง ผู้อยู่ชั้นข้างล่างนี่จ้ะ เพิ่นดีนำกันน่ะ ไปเมืองไทยก็ให้เพิ่นนี่ล่ะค่ะมารดดอกไม้ดอกตอกให้ สิตำ อั่น ต้มอันนั้นกิน เลือดแบะตู้กิน ต้มหอยแครอทกิน อยากกินแกงเห็ดนำพี่น้องเขาเจ้าเก็บดอก อั่น หวานหวาน เห็ดกอแดงอยู่ทางเหนือไหมคะ อื้อหือ แซ่บ น้ำดำนี่แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง น้ำสีนี่ ตักซดน้ำมันร้อนซื่อดอก ต้มส้มก็ได้อยู่ มันต้องใส่พริกใส่หยัง บ่อึดดอกข่าตะไคร้ใบบักกูด แต่ข้อยอยากกินจืดจืด ปากเจ้าของบ่ดี มันต้องตำบักพริกใส่เผ็ดเผ็ดจ้านจ้าน กินแต่ยา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วจะได้ลงไปเอาผ้ากัน อบผ้าไว้ บอกแฟนเอาขึ้นมาให้บ่ มาหอดไปเนาะ บ่อยากเคิกกินข้าว ได้กินสองขาบคนเด้อค่ะข้อย สดโจโกอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย น่ะชิ้นบักไง อืม นุ่ม กินเพื่ออยู่มาเด้อ น้องคนลาวอยู่กรุงเทพแถวเจดีย์แถวสมุทรปราการ มีโอกาส อยู่กรุงเทพสิไปกินข้าวเป็นหมู่อยู่ เจ้าจ้าจะได้ไป ประจวบก่อน แฟนจะไปเบิ่ง <coughs> ไปเบิ่งคอนโดแถวนั้นค่ะ เราสนใจ ซื้อไว้ถ้าบ้านตากอากาศ พาไปกินยามเฒ่ายามแก่ พาไปพัก สมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วติ พามาเบิ่งกันเด้อ ถามพ่อใหญ่จะค่ำเกินว่าเราอยู่ไสล่ะ โทรบ่ได้ล่ะโทรศัพท์ เขียนได้อยู่ ติดตั้ง Messenger Announcer โทรศัพท์โทรบ่ได้ เขียนได้อยู่ เดี๋ยวลงไปเอาเองละ คอนสิกเป็นอะไรของ ตอนนี้เท่าไหร่เวลาโอ้ย แปด อุณหภูมิแปด ซื้อมาอันนี้มาจนเหี่ยวหมด บ้านเฮาก็เอิ้นหมากอีหยังก็จ้ะ อืม หมากส้มๆหมากอยู่เป็นเขี้ยแม่จ้ะหมากอิหยังสวรส เนี่ยค่ะในมัน กินตัดข้าว ต้องทยอยกิน โอเคนะคะพี่น้องอิ่มแล้วจะลงไปเอาผ้าโทรหาแฟนไม่ได้ จะดูโทรศัพท์ใหม่ ใส่โทรศัพท์มาในกิน เครื่องนี้เครื่องที่โทรเป็นคนคอยคุยอยู่ ใส่ไอโฟนบ่เก่ง จะมีปัญหายัง บ่อยากเข้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มปลาหมึกน้ำกันแซ่บๆนัวๆมามามา ก่อนกลับบ้านเมืองไทยค่ะ โอเคนะคะสวัสดีจ้า